อุ้ยเป็นถ้ำ อะไรวะ ถ้ำอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีในบันทึกเลย ถ้ำอะไรวะ หัวใจทุกๆคนเต็มไปด้วย อารมณ์อย่างนั้นเหรอ อ่ะอ่ะ ไม่ทัน บนนี้มีของเหรอ ย่า ฮึบ เอมเบอร์ มียันมั้ง โอเค ยังเปิดไม่ได้ เออ ดีแล้วล่ะ มีของข้างใต้ อะไรอ่ะ อ๋อ น้ำแร่ บนนั้นไปไม่ได้ก็ต้องไปทางนี้ต่อหรือเปล่า อ่าฮะ ไม่ใช่สิ นี่คือทางที่เรามาหรือเปล่า เออ นี่มันทางเรามา นี่มีทางซ้ายนี้ แล้วก็มีทางซ้ายอีก ไปไหนวะนะ เป็นทางตัน งั้นก็ต้องอีกทางหนึ่งแล้วล่ะ ประตูนี้จะไปไหน หืม กล่องฟิล์ม ได้เก้าสิบ โอเค ไอเนี้ยไว้ไล่ผี ได้เดือดจัด อ่าฮะ มีอะไรจำปะวะ โอเค ไม่มี นะ ฉันต้องการที่จะเอาหัวใจของฉันเข้าไปสู่ในน้ำให้มันลึก ให้มันลึกมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ อะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจอะ อะไรอะ ไอ้นี่มันกล่องศพนี่ เฮ้ย กูไม่ปกติละ นี่ปิด มือ มือใคร แล้วไปกล้าแตะเหรอ ไมเดนเหรอ เฮ้ย ท่านพี่นี่ ฮารุกะซัง รอดไปวะน่ะ ฉันยังเห็นอยู่เลย เอ่อ พระอาทิตย์ตกที่สวยงาม ในวันที่มีแค่สองคนเท่านั้นที่รอด What? อะไรวะ ไอ้กล่องเทียนี่คือซันเซ็ตเหรอ เอา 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 เฮ้ยแต่ท่านพี่รอดได้ไงปะนะ
はるかさん。
ฮารุกะซัง โอ้ขอบตาม่วงเลย
冬
ฟูยุฮิไม่ไม่ฟูยุฮิตายแล้ว
しっかりして。
เออ รอดเปล่าเนี่ย กูไม่รอดแล้วหนึ่ง สู้เหรอสู้เหรออ่าไม่น่าถาม เออ เออ โอ้ อ่าอ่ากดผิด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 กด อืม ตันไปดิครับ ตันไปดิครับ เอาไปไหนวะ อืม อืม โอ้ชิตมากอดเฉยเลย มากอดทำไมเรา กอดทำไมเรา เออ เอาหายไปไหนเลยก็ หายแล้ว อืม เรียบร้อย ฮะมีเสียงเด็กร้องเหรอ หรือมันคือเสียงเมื่อกี้
あなたは。
เธอ
私は
ฉัน
小塚田優里。
ยูริ
あなたを探すように頼まれたんです。
ถูกส่งมาเพื่อมาหาเธอน่ะ อ่ะ
歩けますか？
เดินได้ไหมเนี่ย
とにかくここを出ましょう。
ไปจากที่นี่กันเถอะ
はい。
โอเค แต่แต่แต่ฟูยุริกรไปแล้วนะ ปาดคอไปเรียบร้อย ประตูล็อก ทำอะไรไม่ได้ด้วย เชี่ยอะไรเนี่ย เออก็ต้องไปทางนี้ คานไปสินะ โอเค เออมีใครมาบอกให้มาตามหาฉันเหรอ ฟูยุฮิเหรอ ใช่ ใช่แล้วล่ะ จะเป็นใครอีกอะ อยากจะเจอเธอแล้ว ไม่ได้แล้ว เออฉันต้องขอโทษด้วยนะ เธอปาดคอตัวเองไปแล้วอะดิโอ้แสดงว่าที่ฟูยุฮิบอกตั้งแต่แรกคือมันมันถูกเลยนะน่ะว่าฮารุกะอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้แล้วเราแม่งไม่เชื่อ เอ่อไปทางนี้ ออกนี่
私、
ออก
どうして。
นั่น
一緒にって。
โอ้ แล้วตอนตอนนี้เลิกคุยก่อนเพื่อน ทำไมโหลดอ่ะโหลดพีเหรอ ไปเร็ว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  ไม่ต้องขอโทษไม่ต้องขอโทษไปเร็ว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  run run for your life โอ้โห fuck
歌が聞こえる。
ฉันได้ยินเสียงเพลงนั่นเพลงเอาอีกแล้ว
あの歌。
พอเธอ <laughs> เหมือนกันเลยทั้งคู่เนี่ย อ่า ฉันต้องฆ่าพวกมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยบลัดเซนไอเชี่ยเจอ เจอไอแจ็คเดอะริปเปอร์นั่นแน่ ฉันต้องฆ่าพวกมันให้หมด ทุกๆ maiden เลย ฉันไม่อยากเห็นสายตาพวกนั้นฉันต้องจัดการมัน มันเห็นมากเกินไปแล้ว อืมเราต้องไปตาม ทางนู้น ตามทาง ตามทางฮารุกะไป ทางแยกนี้ไปทางไหน เดี๋ยวซ้าย ใครพูดอะไรวะเมื่อกี้ นี่เหมือนผมปะ
迎えに来てくれたの？
Did you come to see me มาเพื่อเจอฉันเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้คุ้นๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห ฮารุกะ เอาไอ้ฝัดเอ้ย เออ ฟุโยฮิใช่ไหม เออ ทำไมต้องมาเจอฟุยุฮิอีกอะ อืม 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 แม่งไม่โดน อืมไม่โดนอีกแล้ว อืม โอ้โห อืม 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 เอาไปไหนแล้วเนี่ย ฟุยุฮิ อย่ามาหลอกมาหลอนเลย อืมโอ้โหโดนอีกแล้ว อืม เรียบร้อย What อะไรอะ
さあ、
มาเถอะ
帰りましょう。
ออกจากที่นี่กัน ได้ได้
冬日。
ฟุยุฮิ ไม่นะ เศร้าเลย อะไรอะ
どうしてあそこに？
แล้วไปที่นั่นทำไม
夕日が見えたから。
หนูเห็นพระอาทิตย์กำลังตก
夕日が近づいてきて、
มันดึงหนูไปที่นั่น
だんだん慣れてきて、
หนูเกือบจะเป็นส่วนหนึ่งของมันแล้ว
溶けるみたいで。
ถ้าเกิดว่าหนู หลอมละลายไปกับมัน
とにかく君は帰ってきたんだ。
ที่สำคัญคือ ตอนนี้เธอกลับมาแล้วนะ
無事でよかった。
ดีเท่าไหร่แล้วที่เราไม่เจ็บอะไรเลย
冬日は
แล้วฟูยุฮิล่ะ โอ้โห มึงเพิ่งเจอไปนี่ ยังต้องถามอีกเหรอ
ここにいるの？
เธออยู่นี่ไหม อืม
歌、
ฉันได้ยินเสียงเพลง
あの歌。
เสียงเพลงนั่น ที่นี่เหรอ
今は
ฮารุกะ
何も考えずに休んでください。
ขอละ พักสักหน่อยเถอะนะ
そう。
นั่นสิ
ありがとう。
ขอบคุณนะ อุ๊ยเศร้าเลยอ่ะ ผมช่วยฟูยุฮิไว้ไม่ได้อ่ะ ฮุรุกะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นหลังจากที่พักนะ ต้องไปคุยกับเรนแล้วรุยเกี่ยวกับฮิโซกะ โอ้โห มึง มึงร้องเพลงอะไรกันน่ะ ให้เป็นเพลงที่หยองมาก มันคือเพลงเดียวกับที่ฟูยุฮิร้องตอนปาดคอใช่ปะ อันนี้คุยกับ
お邪魔しています。
รุย ขอโทษด้วยนะ อ๋อคุยกับ คุณโฮโจก่อน ฮะ แล้วคุณโฮโจอยู่ไหนวะ อ่าเนี่ยหลับ หลับ น่าจะฝันร้ายด้วยไหมเนี่ย แตะ แต่ตัว อ๋อ ดูความทรงจำเหรอ เมื่อกี้แม่งดูความฝันเลย มีด เออ ถ้าเกิดว่า พวกมิโกะ อ๋อ ไอ้นี่มันเด็กนี่หว่า ฉัน
殺したのか。
ฉันฆ่าเธอเหรอ ไอ้นี่เด็กในตุ๊กตา สองศพมันน่ะ มีสองเรื่องซ้อนกันอยู่น่ะ อย่า
見るな。
อย่ามาจ้องฉัน เวิร์ด
先生、
เซนเซ
そろそろ。
ถึงเวลาแล้วฮะ
俺は帰る。
พวกเราไปแล้วนะ
ユーリも少し休め。
เธอก็ไปพักสักหน่อยเถอะ
ええ。
อ่า
おやすみなさい。
ราตรีสวัสดิ์กันนะคะ วิอาบน้ำเฉยเลย อย่าบอกกันตายในน้ำอ่ะ อุตส่าห์ช่วยมา แต่ถ้าไม่ตายในน้ำคงไม่ Maiden of Black Water ป่ะ เฮ้ย มันไม่ถึง โอ้ ผม ผมคงไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะ นั่นไง เหี้ย เอ้า ทำไมมาอยู่ในกล่องอ่ะ อันนี้คือยูริถูกไหมเอ้ยเชี่ย โอ้โห น้ำเหรอ น้ำหรือเหงื่อ เปียกซกเลยอะ ฝันนั่น เหมือนกับความทรงจำที่ฉันเห็น ตอนจับฮารุกะที่เคฟเลย ฉันต้องรู้ให้ได้มากกว่านี้ ต้องไปถามเธอละ โอเคไปคุยกับฮารุกะสิเฮ้ยให้ไปคุยกับฮารุกะงี้มันแปลกๆนะ น้อนจะเป็นไรปะวะ ลงซิจำได้ว่าฮารุกะอยู่ชั้นล่าง ขอให้ปลอดภัยนะ ทำไมตัด cutscene อะ หนีไปแล้วเหรอ อืม
はるかさん。
ฮารุกะซัง ไปไหนอีกวะเนี่ย ในคืนฝนตกด้วย เฮ้ย ไม่อยู่ ไปภูเขาอีกแล้วเหรอ ไปหาฟูยุฮิเหรอ ใช่ไหม เปิดดูอะไรอะ หืม อ๋อ กล้องวงจรปิด อ๋อ เดินออกไปแล้ว หืม เห็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ใครเดินตาม ฟุยุฮินี่ ฮอนเต็ด โดนพาไปนี่ ยูริได้พบกับฮารุกะที่หายตัวไปแล้วในถ้ำของตุ๊กตา เธอได้พา ฮารุกะกลับมาที่ร้าน แต่ ฮารุกะก็ไม่สามารถพูดหรืออธิบายอะไรได้เลย เกิดอะไรขึ้นกับเธอกันนะ ในคืนนั้นฮารุกะก็ได้เจอกับผีฟุยุฮิ และพาเธอกลับไปที่ภูเขานั่นอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย อ่า ไม่นะ โอเค วันนี้ก็ต้องจบ part ที่สี่ลงเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวมาเจอ part ที่ห้ากันใหม่ใน อี พี หน้า ส่วนวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยฮะ สวัสดีครับ